วันนี้จะพามาชมดอกกุหลาบสองสีนะครับ ดอกกุหลาบ สองสีต้นนี้นะครับ ซื้อมาจาก ในเว็บ Shopee นะครับ นี่ครับ ซื้อมาเป็นต้นตอแบบนี้ครับ แล้วตอนนี้ก็แตก ยอดออกมาแล้วก็มีดอกนะครับ ซื้อมาเขาบอกว่าเป็นสองสีนะครับ พอออกดอกปุ๊บ มันก็เป็นสองสีนะครับ มันเป็นสีชมพูขาวนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ สีชมพูขาวครับนี่ ดูดอกนี้ครับ นี่คือดอกกุหลาบสองสีนะครับ สีชมพูแล้วก็ขาวเล็กๆนิดๆนะครับเพื่อน ก็มีสองสีนะครับ แต่มันเป็นสีแบบ ชมพูแล้วก็ขาวครับ มันก็เลยไม่ค่อยเห็นชัดนะครับ เนี่ยซื้อต้นเข้ามาปลูกแล้วตอนนี้ออกดอกแล้วครับ ดอกกุหลาบ สองสีที่ขายในเว็บนะครับ อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับเพื่อน นี่ครับ ดอกสวยงามมากครับ นี่ครับออกดอกให้เราเห็นแล้วครับ นี่ครับสวยงามครับออกสามดอกครับต้นนี้นะครับ ซื้อมาหนึ่งต้นนะครับมาปลูกลงกระถาง ปลูกได้ประมาณสองเดือนนะเพื่อนเขาก็แตกยอดแตกดอกออกมาให้เราได้ ชมแล้วนะครับ ดอกสวยมากครับเพื่อนๆนี้ครับ กลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะครับ ดอกกุหลาบ นะครับเพื่อน เพื่อนๆอยากได้ก็เพื่อนก็สั่งที่ในเว็บ Shopee ได้นะครับเอามาปลูกครับที่บ้านนะครับ ปลูกแล้วก็ออกดอกสวยงามก็นี้ครับเพื่อนๆดอกใหญ่พอประมาณครับ เป็นแบบสองสีนะครับ ก็คือสี ต้นนี้จะเป็นสีชมพูกับสีขาวอ่อนๆนะครับ คนขายเขาบอกว่า นะครับ ต้นที่ได้มานี่นะครับเขาไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรนะครับเขาเขาก็สุ่มๆหยิบมาให้นะครับ ว่าเป็นสีอะไรนะครับ เราก็ไม่รู้ก็ปลูกออกมานะครับ ที่ในลูกเนี่ยบางต้นเป็นสีแดงชมพู แดงเหลืองเหลืองแดงนะครับ มีหลายสีครับในเว็บแต่วันนี้ ปลูกมาแล้วต้นนี้กลายเป็นสีชมพูขาวครับ เล็กๆแต่ก็สวยครับเพื่อน สวยงามครับ ราคาไม่แพงก็หามาปลูกที่บ้านเพื่อนๆดอกกุหลาบ ออกดอกสวยเลยครับ นี่ครับดอกกุหลาบครับ สองสีนะครับ